อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์มาครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับครูซีนะครับจะพาขึ้นเขายอกแดนะครับเป็นแหล่งประวัติศาสตร์นะครับอยู่กับเมืองสงขลาของเรานะครับมาแล้วนะครับก็ต้องมาให้ถึงนะครับนี่นะครับการขึ้นบันไดนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นทางที่แบบว่าสูงมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ผมคนหนึ่งนะครับที่แบบกลัวความสูงมากนะครับขึ้นไปแล้วนะหอบแล้วนะครับ หอบจริงๆนะครับกับ 100 กว่าขั้นนะครับขาขึ้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็มาถึงสักทีนะครับกับ แหล่งนะครับประวัติศาสตร์นะครับจุดแรกนะครับที่เราจะมา ดูนะครับคือแบบว่าบรรยากาศมันได้มากเลยนะครับทุกคนนะครับนี่คือเพื่อนๆก็ไปถึงกันแล้วนะครับ แล้วก็เรามาอยู่นะครับในกำแพงนะครับเขาเรียกว่ากำแพงนะครับที่ในอดีตนะครับในเมืองสงขลานะครับก็ ตั้งถิ่นฐานอยู่บนนี้นะครับแล้วก็จะมีปืนใหญ่ด้วยนะครับเป็นปืนขนาดเล็กนะครับทุกคนนี่นะครับรอบๆคือแบบเขายังบูรณะแบบยังเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังนะครับได้ศึกษานะครับคือบรรยากาศมันดีมากเลยนะครับตรงข้ามนั้นนะคือเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับในการเดินทางนะครับ ซึ่งในการเดินทางของเรานะครับในครั้งนี้จะบอกว่าผมก็คิดว่ามันจะถึงยอดแล้วนะครับแต่ที่จริงยังนะครับเรายังมีอีกจุดสูงสุดเลย
สุดท้ายแล้ว
นะครับที่เรายังไปไม่ถึงนะครับ
สุดท้ายแล้ว
นี่นะครับพอมาถึงจุดนี้นะครับ
จะถึงคือ จะถึง
เพื่อนก็บอกว่า
ครึ่ง
ถึงแล้วนะครับ
ยอด ภูเขา
แต่ นะครับแต่
อัลลอฮฺอักบัร
นะครับแต่จริงแล้วมันยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็ในเวลานี้นะครับเราก็มาถึงเวลาอัสรีพอดีเลยนะครับเราก็ได้ยินเสียงอาซานนะครับ
เอาใหม่ทุกคน
และแล้วก็เราก็ได้
ตะกี้ที่เราคิดว่าถึง
เดินทางไปต่อนะครับทุกคน
บนยอดแล้วนะครับ
คือแบบว่ามันเหนื่อยมากทุกคน
แต่มีสายโทรมานะครับบอกว่า
ก็คิดว่า มันน่าจะแบบ
เรายังไม่ถึง
ไม่ใกล้เท่าไหร่นะครับแต่
นะครับ ระยะทางยาวไกลครับ
แท้จริงแล้วแบบ มันคือสุดๆนะทุกคนมันอีกยาวไกลมากคือผมหอบอ่ะ
โอ้ จริงด้วยครับทุกคน หายป่า <laughs> หายใจทางปากแล้วทุกคน
หอบจริงๆคือแบบไม่ไหวจริงๆคือแบบ
รู้สึกว่า ก้าวขาไม่ขึ้นแล้ว
มันเหนื่อยอ่ะแล้วก็น้ำไม่มีนะครับ
ไกลมาก
ไม่มีน้ำให้ดื่มนะครับผมก็เลยแบบว่า
เดี๋ยว ขอให้ถึง ที่จุดสุดยอดอีกทีหนึ่งนะ
เฮ้ย ต้องขอน้ำแล้วล่ะต้องหา
Oh, lagi.
น้ำแต่ก็มีลูกอมใบอมนะครับ
Ha ya. Naik
นี่ครับบ่นแล้วนะครับบ่นนะครับจังหวะนี้นะครับ
Naik depan turun lalu. Tak oyak rakyat naik depan ni. Naik tambah ke lah. Ya Allah, nah. Okey. Maju terus.
นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ได้มาถึงนะครับ เราเห็นแสงแล้วนะครับทุกคน ก็แสดงว่าเราถึงจุดหมายนะครับ ปลายทางที่เราตั้งใจที่อยากจะมานะครับ ก็มาสงขลาแบบบ่อยครั้งนะครับ แต่เราไม่เคยมาจุดนี้เลยนะครับ ก็เป็นจุดที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ที่เรานะครับจะต้องศึกษานะครับ ก็ได้พักได้ละทุกคน อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆกำแพงนะครับ ก็เป็นอะไรที่ในอดีตเนี่ยเขาผลิตมาแบบคงทนมากๆเลยนะครับ เป็นกำแพงที่ทำมาจากดินนะครับ ก็จุดนี้แหละผมโดนยิงนะทุกคน ปรึ้ง ตกใจหมดนะครับ เพื่อน
ทางลง ทางลงจริงๆแล้วนะครับทุกคน
นะครับ แล้วเราก็จะลงแล้วนะทุกคนเราไม่ได้แวะนานเท่าไหร่นะครับ
ทางเดินสวยนะครับแต่ว่ารู้สึกชันนิดนึงนะครับ
เราขึ้นมาถ่ายรูป2รูปแล้วก็ลงเลยนะครับ เนื่องจากว่าเรานะครับมีนัดหมายนะครับที่บุฟเฟ่นะครับ เรากลัวไม่ทันเพื่อนนะครับ นี่คือแบบทางลงคือแบบสูงชันมากเลยนะทุกคน แล้วก็มีจุดที่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งกำแพงนะครับที่เขาทำขึ้นมานะครับ คือแบบมันได้ฟีลได้วิวแบบสวยมากเลยนะทุกคน
นี่ทุกคน
ที่สุดแล้วนะครับกับ 700 ขั้นบันไดนะครับ ผมก็ได้ลงมาถึงแล้วนะครับ
Jalan gigi.
สุดท้ายสุดเลยนะครับ จะบอกว่าเรื่องราวในวันนี้คือมันเป็นความทรงจำดีๆนะครับ ให้ผมได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์
ก็ค่อยๆเดินครับ เป็นคนที่กลัวความสูงมากนะครับแต่ก็
นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองมานะครับ
เอาชนะ ได้นะครับ
ตรงนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าจะมาแล้วต้องเตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ